สวัสดีครับ อันนี้ก็รวมคลิปอาหารอีกแล้วนะ คลิปอาหารพรุ่งนี้ผมจะลดความอ้วน <laughs> แต่วันนี้กินแหลกนะครับ ก็อันนี้ก็มากินที่เซนนะ แซลมอนที่เซน อร่อยดีนะครับ ก็แพงเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ขอทีนึงนะ อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะขออาทิตย์ละครั้งในการกินนะครับ ในการกินร้านอาหารนะ อันนี้เป็นข้าวผัดข้าวกะเพราปลาหมึกร้านเดิม ตรงสวนผักนะ อันนี้เป็นข้าวมันไก่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ อันนี้มันข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ดร้านดังนะครับ ตรงกาญจนาภิเษกปั๊มปตท.ใกล้ๆกับพระราม 5นะครับ ถ้ามาจากพระราม 5เลี้ยวซ้ายมากาญจนาปั๊มปตท.จอดรถในปั๊มก็ได้ แอบแอบจอดนะ อย่าบอกว่าผมแนะนำนะ <laughs> นะครับ แล้วก็เดินไปประมาณ 10 เมตร จะถึงร้านข้าวหน้าเป็ดนะ ก็อร่อยดีข้าวอร่อยดีใช้ได้นะครับ ไม่แพง อันนี้เป็นร้านที่สามย่าน ตลาดสามย่านนะจ๊ะ เป็นวันแรกของการปลดล็อกเราก็ไปนั่งกิน โอ้โห หลังจากที่กินหน้าคอมมา 2 เดือน 3 เดือนนะครับ เราก็ไปนั่งกินที่ร้านที่ตลาดสามย่านนะครับ ปูอร่อยมาก ปูอร่อยมากนะครับ ไปกินกันได้ ปูกะหรี่ปูอร่อยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดพระราม 5นะครับ ตลาดพระราม 5นะครับ ของอร่อยเยอะตลาดพระราม 5นะครับ นะครับ ร้านสุดท้ายก็จะเป็นดารุมะซูชิตรงไหนนะ ตรงไหนนะ <laughs> ตรงไหนวะ ตรงไอ้แครายเมเจอร์แครายนั่นแหละแถวนั้นแหละนะ เป็นบุฟเฟ่500-500มั้ง400-500ประมาณเนี้ย ไปกินก่อนช่วงโควิดนะครับ ผมก็กินไปประมาณ 1,000อ่ะ <laughs> แต่จ่าย500อ่ะร้านเจ้าของร้านเจอผมเดินเข้าไปนี่แทบจะปิดร้านหนี <laughs> นะครับ อันนี้กินนานแล้วกินตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้นปีเลยมกราตอนนั้นแบบโอ้โห อยากซูชิมากเลยจะลงแดง ก็เลยไปกินนิดหนึ่ง ตอนนี้เริ่มอาการอยากซูชิเริ่มมาแล้วนะครับ มือไม้สั่น ใจสั่น <laughs> อาการเริ่มน้ำลายไหลอะไรเงี้ย <laughs> น้ำลายฟูมปาก นะครับ อาการอยากซูชิเริ่มมานะครับช่วงนี้ แต่เราย้ายบ้านมาแล้วดิเนอะย้ายบ้านมาอยู่ตรงสวนผักแล้วนะอันนี้มันอยู่ตรงแครายอะ ด้วยน้ำลายไหล อัดคลิปเองน้ำลายไหลเองนะ เดี๋ยวไปหาร้านซูชิแถวนี้นั่งกินนั่งถ่ายคลิปดูนะ น่าจะมีแหละนะครับดารุมะซูชินี่เขาเน้นปริมาณนะรสชาติจะ B บวก A ลบนะครับจะไม่ได้ถึงขนาดเกรดแชงกรีล่านะ แต่ก็กินได้อะอย่างไงตัว หนาๆอย่างผมไปกินเนี่ยอร่อยคุ้ม กินไปเป็นพันอะ <laughs> จ่าย500นะครับ กินเลอะเทอะเชียว นะ อันนี้ถ่ายนานแล้วนะจริงๆตอนนี้เขาเน้น ให้กินร้อนช้อนกลางใช่ไหม นะครับเพราะว่าเรายังต้อง กาดอย่าตกอยู่นะ <laughs> นะครับอีกสักพักค่อยไปแล้วกันนะซูชิ